นี่นะ เมื่อวานมีหนุ่มคนนึงซื้อบ้านใหม่ให้นางเมียน้อยอยู่ตรงข้ามกันเลย จอยที่กำลังจะเป่าผมเสร็จแล้วเกิดหูกางขึ้นมา และอยากได้ยินเรื่องราวต่อ เออเจ๊หนูว่าหนูอยากอบไอน้ำต่อ เจ๊หยุดพูดสักพัก โอ๊ยกำลังเล่ามันๆมามาเจ๊จับจอยเข้าเครื่องอบไอน้ำต่อป้าเดชที่นั่งข้างๆ ก็รีบคะยั้นคะยอให้เจ๊เล่าต่อ เออ แล้วเมียมันนะ รู้อยู่แล้วด้วยว่าผัวตัวเองอ่ะมีเมียน้อย แต่ไม่อยากให้เรื่องบานปลาย เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ปล่อยผัวทำไป สักพัก หญิงวัยสูงคนก็กำลังเปิดประตูเข้ามาในร้าน นี่ไงนางเมียหลวง วันนี้มีนัดทำผมกับฉันด้วย เดี๋ยวไว้ไปแล้วค่อยเล่าต่อ หญิงสูงวัยคนนั้นมีชื่อว่าบัว เธอเป็นผู้หญิงที่ดูมีราศีจับ หน้าตาดูธรรมะธรรมโมสะอาด จอยได้แต่คิดในใจ ผู้หญิงที่ดูดีขนาดนี้ ผัวแอบไปมีกิ๊กได้ไง บัวนั่งรอด้วยท่าทางสบายๆ และเอานิตยสารขึ้นมาอ่านรอพลางๆ บรรยากาศในร้านสงบลง และไม่มีเสียงพูดคุยใดๆ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเจ๊บัวดังขึ้น อ๋อค่ะค่ะ สะดวกคุยค่ะ เจ๊บัวถือโทรศัพท์ออกไปคุยข้างนอก เจ๊รีบพูดขึ้นมาต่อ เห็นมะแป๊ะเด เมียเขาสวยสง่าขนาดนี้ ผัวยังนอกใจไปมีกิ๊กอีก เออนางหนูทำอะไรต่อไหม จะได้ให้เจ๊บัวทำผมต่อ จอยที่อยากฟังเรื่องราวต่อก็จำต้องควักเงินเพิ่ม และหาอะไรทำเพิ่มกับผมตัวเองต่อ งั้นหนูขอย้อมผมต่อเลยดีกว่า เจ๊เท้าสะเอว แกนี่นะ ไม่บอกตั้งแต่เนิ่นๆ อยากเสือกเรื่องชาวบ้านละสิ เจ๊พูดด้วยน้ำเสียงกวนๆ ค่ะ อยากฟังเหมือนกัน ว่าแต่พ่อหนุ่มคนนั้นชื่ออะไรหรอ เจ๊เลิ่กลั่ก รีบมองซ้ายมองขวากลัวเจ๊บัวได้ยิน แล้วทำท่าจุจุ อย่าไปบอกใครนะ ผัวนางชื่อรุธอยู่บ้านหลังที่สามในหมู่บ้านตรงข้ามเนี่ยแหละ รุธเหรอ ทำไมชื่อนี้คุ้นจัง บ้านอยู่หลังที่สาม เฮ้ย นั่นมันแฟนเรานี่หว่า จอยคิดในใจ เออเจ๊หนูนึกขึ้นได้ว่ามีธุระด่วน ไม่ทำแล้ว จอยรีบจ่ายเงินแล้ววิ่งออกนอกร้าน แล้วสวนกับบัวที่ยังคุยโทรศัพท์อยู่ และได้ยินเสียงของพี่บัวคุยกับปลายสาย ฉันก็ยังรักรุธเหมือนเดิมแหละ แต่มันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว จอยเดินผ่านหน้าไปพลางคิดในใจ ซวยละ กูเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นเมียน้อยเขา จอยตรงดิ่งกลับหอพักของตัวเองที่ตอนนี้พี่รุธกำลังช่วยเก็บของให้อยู่ เอ้า จอย ไหนบอกไปสระผมแป๊บเดียวทำไมไปนานจัง จอยที่กำลังหอบหอกหอกแหกแหกจ้องเขม็ง และพยายามอยากจะรู้เรื่องราวของรุธพี่มีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า สีหน้าของรุธหน้าซีดเหมือนไก่ต้มทันที บ้าน่ะ ไม่มีหรอก จอยยังยืนยันว่าพี่แน่ใจนะ จอยพยายามเล่าเชิงว่าวันนี้ไปเจอคนที่รอทำผมเหมือนกัน เขาสวยมากดูมีออร่า หน้าตาใจดีสุดๆ พี่เขาชื่อบัว คุยกันแป๊บเดียวก็สนิทกันเฉย แถมบ้านอยู่ในโครงการเดียวกันกับที่จะย้ายไปด้วย รุธหยุดแพ็คของแล้วพูดเสียงกระตุกกระตัก จอย คงรู้แล้วสินะ พี่ขอโทษนะ จอยที่ฝากฝังทุกอย่างไว้กับรุธโมโหแล้วทุบตีรุธทำไมพี่ทำแบบนี้ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ รุธพยายามห้ามมือที่กำลังกระหน่ำเข้าใส่ แล้วเล่าให้ฟังว่าเขากับภรรยากำลังจะเลิกกันโดยเร็วนี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเคลียร์ทรัพย์สินกันอยู่ จอยได้แต่ย้อนคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ พี่ชื่อรุธนะครับ ตอนนี้โสดอยู่ จอยน่ารักมากเลย พี่อยากแต่งงานกับจอยจัง จอยช่วยรอพี่สักพักนะ ช่วงนี้งานพี่ยุ่ง เรื่องทั้งหมดนั้นรุธล้วนแต่โกหกจอย จอยมักจะเห็นรุธออกไปคุยโทรศัพท์บ่อยๆ ในช่วงที่อยู่ด้วยกัน อ้างว่าลูกค้าโทรมาบ้าง พี่สาวโทรมาบ้าง และจอยเป็นเมียเก็บมาตลอด 3 ปี จอยนึกถึงประโยคสุดท้ายที่ได้ยินตอนที่วิ่งออกมา ฉันยังรักรุธเหมือนเดิมแหละ แต่มันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ จอยไล่พี่รุธออกจากห้องไปแล้วทิ้งท้ายด้วยว่า ถ้าพี่เห็นแก่ผู้หญิงคนหนึ่งพี่อย่าทำร้ายเขาโดยที่เขาไม่ผิดเลยได้ไหม เรื่องของเราขอให้จบตรงนี้แหละ รุธไม่ได้ตอบอะไรพร้อมพยักหน้าให้แล้วเดินจากไปอย่างเงียบๆ หลายวันต่อมารุธรู้สึกว่าผมยาวเลยไปตัดผมใกล้ๆบ้านเพราะเจ้าประจำปิด ระหว่างที่รุธนั่งรอ เจก็เมาส์มอยตามประสาเจให้ลูกค้าคนอื่นฟัง 3 วันก่อนนะ มีนางหนูคนหนึ่งมาทำผมสุดท้ายนะ เจได้กลิ่นตุๆว่าต้องเป็นเมียน้อยแน่ๆ วิ่งสวนเมียหลวงที่กำลังคุยโทรศัพท์ด้านนอก ร้องไห้ไปด้วย เจว่าแล้วว่ามันแปลกๆ รุธรีบปิดหนังสือพิมพ์ที่อ่านอยู่คิดในใจ โอ้อีเจมึงนี่เองที่ปากสว่าง คืนเดียวกันนั้นเองมีชาวบ้านมาปลุกอีเจนี่กลางดึก เจ๊เจ๊ออกมาเร็วเกิดเรื่องใหญ่ที่ร้านเจ๊ เจ๊ไม่ทันแต่งตัวแต่งหน้าออกไปทั้งชุดนอน ไฟสีอ่อนขนาดใหญ่กำลังวอดร้านเสริมสวยของตัวเอง โดยมีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับไฟ ชาวบ้านแถวนั้นนินทาว่า ตัดผมไม่ดีหรือเปล่า อารมณ์แบบไปตัดผมร้านไหนมาจะเอาไฟไปเผา แต่เราคงต้องไม่สงสัยกันนะครับ ว่าเป็นฝีมือของใคร รุธก็มายืนดูเหตุการณ์นี้เหมือนกันพลางยิ้มมุมปากแบบเบาๆ ในตอนท้ายของเรื่องเป็นเพียงการแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ กรุณาอย่าลอกเลียนแบบนะครับ